สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูมันตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะค่ะในชั่วโมงนี้ครูจะสอนในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอกโดยให้นักเรียน เขียนตามคำบอกจากสระหลายๆสระหลากหลายสระ เพื่อเป็นการทบทวนนะทบทวนว่านักเรียนจะเขียนสะกดคำได้ถูกต้องไหมนักเรียนจะจำรูปสระได้ถูกต้องไหมนะคะถ้าเราเขียนสระเดียวกันเรียงลงมาจากข้อหนึ่งถึงข้อสิบนักเรียนจะเดา เดาการเขียนก็คือสมมติว่าเราเขียนสระเอาใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเขียนสระเอสระอาไว้รอทั้งหมดเนี่ยก็คือนักเรียนจะเดาเดาการเขียนได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นคือเราต้องสลับ สลับคำที่มีสระแตกต่างกันนะคะนักเรียนจะได้ อ่านและเขียนสะกดคำได้ถูกต้องแล้วก็จำรูปสระได้แม่นยำนะคะเชิญชมได้เลยค่ะ โอ้เสียงดังมากเลย เต็มสิบให้สิบ ขอเสียงปรบมือดังๆให้หัวหน้าด้วย เยี่ยมนี่คือหัวหน้าตั้งใจนะหัวหน้าตั้งใจ สโลแกนปหนึ่งหนึ่งสองสาม ชื่นใจมากเลยชื่นใจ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 ซะแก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  อ่านักเรียนจะได้เขียนแล้วก็ อ่านได้ถูกต้อง แทนทะเลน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  คำที่หนึ่ง ฟอไอไฟ สระไอใช้ไลบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจะจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไทยจำไว้ให้ดีต่อไอใต้จำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไลบาตาอยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอใต้จำไว้ให้ดีจอไอใต้จำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีทั้งหมดนั่งค่ะ คำต่อไปค่ะ มออีมีมีดอมีด
มออีมีมีดอมี
เร็วๆดังๆเลยค่ะมออีมีมีดอมีด
ไม่มีมีดอมี
อีอีอีสระอีนั้นอยู่ข้างบนพวกเราทุกคนจำได้ดีจำได้ดีอยู่บนตัวงออ่านว่ามีมีมีอยู่บนตัวตออ่านว่าตี้ตี้ตี้ อ่ะมออีมีสระอีอยู่ข้างบนมีกี่ขีดคะ
หนึ่งขีด
สระอีมีอยู่เอ่ออยู่ข้างบนมีหนึ่งขีดมออีมีมีดอมีดใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ คำต่อไปค่ะโคเวอร์หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง เขียนคำว่า มออือมือ
มอมือ
มอม้าสระอือ
มอม้าสระอือ
มออือมือ
มอมือ
มอม้าสระอือ
มอม้าสระอือ
สระอือต้องมีตัวอะไรด้วย
อ
ออ่างอ่ามีออ่างด้วยมออือมือมอม้าสระอือ ใครเสร็จแล้วยกมือ เสร็จแล้วยกมือ อ่าหนูลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาทางนี้ค่ะ อ่าหนูลุกไปทางโน้นไปทางโน้นค่ะไปทางโน้นไปทางโน้นค่ะโอ้ยโทษค่ะโทษค่ะลูกค่ะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ใครเสร็จแล้วมออือมือ ต่อไปมออือมือมือดอมืด
มอมือมือ
มออือมือมือดอมืดสะกดดังๆค่ะ
มอมือมือ
สระอือมีสี่ขีดลูก
สองขีด
บอกไอ้สระเขียนอ่าเร็วๆค่ะถ้าสระอือถ้ามีตัวสะกดเราจะตัดอะไรออกลูก เราจะตัดออ่างออกนะคะใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ อ่ามอมือเขียนหัวค่ะเขียนหนังสือเขียนหัวไปหาหางค่ะเขียนหัวค่ะหมุนหัวกลมๆค่ะ หมุนหัวกลมๆค่ะให้เขาสะกดเองนะลูกนะใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ คำต่อไปค่ะ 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 เขียนคำว่า นอโอโนนกกอนก สะกดดังๆค่ะนอโอโนนกกอนก เร็วกว่านี้ค่ะ ใครเสร็จแล้วนอโอโนนกกอนก ต่อไปค่ะ ตอโอโตโตกอตก
ตอโตโต
ตอโอโตโตกอตก
ตอโตโต
อ่าตอเต่ากับตัวอะไรคะ
กอไก่
อ่าตอเต่ากับกอไก่ค่ะตอโอโตโตกอโตใครเสร็จแล้วยกมือ เก่งมากเลยลูกแม่ ต่อไปค่ะกอเอาเกา เออาเป็นเอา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 เอาเขียนกอเอาเกาลงไปค่ะกอเอาเกาเออยู่ข้างหน้าอาอยู่ที่ไหนลูก
ข้างหลัง
อ่ากอเอาเกาใครเสร็จแล้วยกมือ คำต่อไปค่ะหอเอาเหา
หอเอาเหา
เออาเป็นเอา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  ใครเสร็จแล้วหอเอาเหายกมือลูก เก่งมากค่ะคำต่อไปลูกกอแอแกแกงอแกง
กอแอแกแกงอแก
สระแอมีเอกี่ตัวนะลูก
สองตัว
อ่าสระแอมีเอสองตัวเก่งมากเลยค่ะ กอแอแกแกงอแกง
กอแอแกแกงอแกง
คำสุดท้ายดออำดำ
ดออำดำ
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 ถูกแล้วดออำดำเลยค่ะดออำดำดอเด็กสระอำดออำดำ
ดออำดำ
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะเก่งมากเลยลูกดออำดำดออำดำใส่สระอำค่ะจากนั่งข้างลอยเด่นอานั้นเป็นเพื่อนอยู่ ใครเห็นใครก็รู้ว่าทั้งคู่นั้นคือสระอำดูผลงานนักเรียนนะคะ การเขียนสะกดคำตามคำบอกสอนโดยครูพันตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะจะเห็นว่านักเรียนเขียนได้ถูกต้องเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะผลงานนักเรียนค่ะสวยงามมากเลยค่ะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะให้มุ่งมั่นตั้งใจ ไปให้ถึงฝันอ่านนักเรียนให้สอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ในสามเดือนค่ะมุ่งมั่นตั้งใจมีจรรยาบรรณวิชาชีพมีจิตวิญญาณในความเป็นครูค่ะสู้ๆนะคะสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียนคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
โอเค